โอ้โหท่านรองครับ
ครับ
ตลาดแห่งนี้นี่สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ชิมมาแต่ละร้านแต่ละร้านเนี่ยโอ้โหของอร่อยทั้งนั้นเลย
ครับที่นี่มีจุดขายที่หลากหลายนะครับนอกจากบรรยากาศแล้วเรื่องอาหารการกินก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับต้องอาหารอร่อยแล้วก็ไม่ซ้ำที่ไหนมีหลากหลายให้นักท่องเที่ยวมาแล้วได้ชิมนะครับได้ชมบรรยากาศที่ร่มรื่นสบายๆ
ครับผม ใช่ครับ นี่ฮะ โอ้โห
อันนี้เป็นสำคัญเลย
สำคัญเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเราต้องไปชิมอีก
ต้องมาชิมอีกเดี๋ยวจะพาไปชิมอีก
เพราะว่าของอร่อยนี่มีเยอะมากคุณผู้ชมอ่ะเราไปชิมกันต่อครับ
มีอีกเยอะนะครับ จะมีหลากหลายมากเชียวเลยครับ คุณเผือกครับอันนี้เป็นร้านทีเด็ดของตลาดเก่าของกระปีแห่งนี้
โอ้โหครับผม ครับผม ครับ
คือร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดของคุณหญิง
คุณหญิงครับคุณหญิงสวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ นี่ฮะคุณหญิงมีก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เป็ดตุ๋นค่ะ
เป็ดตุ๋น
หมูตุ๋น
หมูตุ๋น
ข้าวหน้าเป็ด
ข้าวหน้าเป็ด
ค่ะ ข้าวหน้าหมูตุ๋น
ข้าวหน้าหมูตุ๋น
ค่ะ ข้าวกะเพราเป็ด
ข้าวกะเพราเป็ด
กะเพราหมูตุ๋นค่ะ
โอ้โหเห็นบอกว่าเป็ดที่เนี่ยทีเด็ดเลย
หลากหลาย
ค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันคุณหญิงครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมาเนี่ยต้องสั่งเนี่ยสั่งอะไรครับ
เอ่อส่วนมากจะเป็นกะเพราเป็ดกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างใช่ไหมแต่เราเอากะเพราเป็ด
ค่ะ
อ่ะครับ
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อ่ะครับสองอย่างไปชิมดู
นี่ฮะเดี๋ยวเราไปชิมที่โต๊ะที่แบบโอ้โหบรรยากาศเขาบอกว่าสุดยอดจริง
บรรยากาศชายคลองครับใช่
ค่ะ
แหม
ครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปชิมก๋วยเตี๋ยวที่โต๊ะครับ
ค่ะ เชิญนั่งเลย
เชิญครับ
ขอบคุณครับคุณหญิงครับ
ค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
บรรยากาศนี่คือ แหม่ ความสะอาดที่มองไปนี่แบบว่าไม่มีขยะเลย
ครับ คือต้องเน้นฮะเน้นในการท่องเที่ยวเนี่ยคือมาแล้ว
กะเพราเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาแล้วนะค
เอ่อ
โอ
อ่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาแล้
ะ
้ยมาแล้ว
ว
กะเพราเป็ดไข่ดาวค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณหญิงครับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดคุณหญิง
นี่ฮะขอบคุณนะครับขอบคุณครับนี่ฮะมาแล้วก็คือเอ่อเรื่องของคุณภาพของความสะอาดเนี่ยต้องมาอันดับหนึ่งเลย
ฮะ นอนหนึ่งใช่ฮะ
ครับผม
มาแล้วเนี่ยพอมันมันสะอาดสะอ้านเนี่ยคุณเข้ามาแล้วเนี่ยทุกหายใจเต็มปอด
ครับ
ไม่มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์รบกวน
ครับ
นะบรรยากาศดีแล้วก็อากาศดีนะอันนี้สำคัญแล้วก็อาหารการกินก็ต้องสะอาดถูกหลักอนามัยรสชาติก็ต้องดีด้วย
อืม นี่ฮะอย่างอันนี้ก็ที่เราสั่งไปอันนี้กะเพราเป็ด
พอเป็ดครับ
แม่ พอพูดไปน้ำลายแตกเลยฮะอันนี้กะเพราเป็ดแล้วก็อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอ่าใช่
นี่ฮะ
กะเพราที่นี่เขาจะใส่ใบมะกรูดด้วย
กะเพรา นี่ฮะมีใบมะกรูดด้วย
อ่าใช่ซึ่งซึ่งที่อื่นสูตรนี้ไม่เหมือนกันที่นี่เขาจะใส่ใบกะเพราพร้อมใบมะกรูด เป็นไงครับ
อร่อยมาก
ฮะ
ใครที่ชอบเป็น กะเพราเป็ดเนี่ย ต้องร้านคุณหญิง
อ่าใช่
แล้วก็ราคาย่อมเยาแล้วก็โหปริมาณนี่อย่างที่บอกก็คือขายไม่เอากำไรเลยนะ
คือไม่เน้นกำไร
คือเป็ดแบบ
เน้นความพึงพอใจของนักท่องเที่ยว
เป็ดนี่เยอะมาก
เยอะครับ
แล้วก็มีไข่ดาวด้วยฮะ
ครับ
นี่รสชาตินี่คือกะเพราข้าวผัดนี่อร่อยมากเลยฮะ ทีนี้เรามาชิมบ้าง
อ่าว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดเป็นอย่างไร
อันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับอันนี้ก็มีทุกอย่างเลยทั้งเลือดทั้งไส้ทั้งแบบ เป็ดนี่คือแบบโห ดูนะครับชิ้นใหญ่มาก
ครับ
นี่ฮะสี่สิบบาท มีตับมีเครื่องนงเครื่องในมีพร้อมหมดเลย
มีพร้อมแล้วก็เน้นเรื่องน้ำซุป
ชิมก่อน
น้ำซุปก็ต้องเน้นคุณภาพมากในการตุ๋น
หอมยาจีน
ครับ
ออกหวานนิดๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าเครื่องปรุงนี่เขาบอกว่า
ครับ ครบเครื่อง
เอ่อโปรดระวัง พริกเผ็ดมาก
ครับ
เพราะว่าพริกที่จะเผ็ดมากเป็นเป็นพริกเผา
เป็นพริกเผาฮะเป็นเอ่อพริกที่เขาทำเอง
กะเพราเป็ดก็อร่อยแล้วครับตอนนี้ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด สมคำล่ำลือ คุณหญิงบอกว่าชิมก่อน
ครับ ชิมก่อนปรุง
ขายไม่นานแต่รสชาตินี่เยี่ยม
ครับ
โอ้โหท่านรองครับวันนี้ครับสุดยอดจริงๆครับกับที่ ตลาดคลองสวนร้อยปีโอ้โหได้ชิมอาหารที่อร่อยนี่หลายร้านเลย
ครับ
แล้วก็ได้ซึมซับกับบรรยากาศที่แบบย้อนยุค
ครับ
พึ่งสถานที่บ้านเรือนยังเป็นเก่าหมดเลยตลาดแห่งนี้ครับถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยไม่เคยมาต้องมาสัมผัสดู
ครับ
รับรองคุณผู้ชมจะประทับใจใช่ไหมครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ครับเราจะให้ท่านรองเนี่ยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยสิครับ
ถูกต้องครับ โอ้ครับผมท่านผู้ชมครับก็อยากจะเชิญชวนนะท่านนะครับมาเที่ยวตลาดคลองสวนร้อยปีแห่งนี้รับรองว่ามีผิดหวังนะครับจะมีบรรยากาศเก่าแก่ให้ท่านได้ชมแล้วก็ที่เด็ดก็คืออาหารการกิน
ครับผม ครับผม
ที่หลากหลายแล้วก็เป็นสูตรเฉพาะของที่นี่
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็เส้นทางที่มาก็สะดวกท่านสามารถเดินทางจากกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ขึ้นมอเตอร์เวย์
ครับ
มาลงลาดกระบังแล้วก็เลี้ยวขวามาสิบห้ากิโลก็ถึงแล้วหากว่าท่านมาเที่ยวตลาดแห่งนี้แล้วอยากอยู่เที่ยวต่อวัดหลวงพ่อโสธรวัดสมานนะครับตลาดน้ำบางค้านะครับเราสามารถเดินทางต่อเนื่องกันได้อย่างสะดวกสบาย
โอ้โห โอ้โห
ฉะนั้นหากว่าท่าน สนใจขอเรียนเชิญทุกท่านครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมครับมาจุดเดียวเนี่ยใช่ว่าจะมีที่เดียว
ครับมีหลายที่ครับ
ยังไปได้อีกหลายที่เลยโอ้โหเรียกได้ว่าตลาดคลองสวนร้อยปีเนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่สุดยอดครับคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านรองนะครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ โอ้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สุดยอดครับกับตลาดคลองสวนร้อยปี คุณผู้ชมครับตลาดคลองสวนร้อยปีครับก็เป็นอีกหนึ่งตลาดน้ำครับที่มีของกินเนี่ยโอ้โหมากมายครับถ้าเกิดคุณผู้ชมมีโอกาสเนี่ยต้องมาชมมาชิมมาช็อปครับกับบรรยากาศที่ย้อนอดีตครับได้ฟังเพลงเก่าๆได้เห็น บ้านเรือนที่เป็นเก่าๆแล้วก็ผู้คนที่เขายังคงอยู่ครับกับการที่เป็นพ่อค้าแม่ขายครับทำให้บรรยากาศที่นี่คึกคักครับถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสเนี่ยต้องลองมาเที่ยวครับที่ตลาดคลองสวนร้อยปีครับอยู่ที่ตำบลเทพราชครับอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราครับรับรองครับที่นี่ไม่ผิดหวังครับกับบรรยากาศที่ย้อนอดีตครับคุณผู้ชมครับเอาละวันนี้ครับต้องขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กไอแคลเซียมพลัสและไอดีครับสัปดาห์นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับกับบรรยากาศเก่าๆของตลาดคลองสวนร้อยปีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี